สวัสดีค่ะ พบกับบีไล IAMWIGS นะคะ คลิปนี้นะคะบีก็จะมารีวิวนะคะ เป็นวิกผมแท้ 100% นะคะ นี่เลยนะคะ ชื่อรุ่นว่า HWT-02 นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบผมตรงนะคะ นี่เลยแบบปลายซอยสไลด์แบบนี้นะคะ ตัวงานของเขานะคะก็คือจะเป็นทอแสกข้างนะคะ แสกข้างซ้ายนะ เป็นงานทอมือแบบโมโนนั่นเองนะคะ นี่เลย ก็คือทอแบบโปร่งเพิ่มความเป็นธรรมชาติมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนความยาวของผมของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 40 เซนนะคะ ก็จะยาวประมาณประบ่าหรือว่าเลยประบ่ามาหน่อยนึงประมาณนี้เนาะเดี๋ยวบีจะมาลองใส่ตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะใส่วิกทุกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมใส่เน็ตเก็บผมเพื่อเก็บผมจริงเราก่อนนะคะสำหรับคนที่ผมยาวประมาณบีหรือผมยาวมากกว่าบีเนาะเน็ตที่บีนำมาใช้ก็คือจะเป็นเน็ตตะข่ายแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโครงแบบรูๆแบบนี้เนาะแต่ถ้าใครที่ไม่มีผมหรืออยู่ในกลุ่มผู้ป่วยนะคะ ก็สามารถ ไม่ต้องใส่เน็ตก็ได้ หรือว่าถ้าใส่เนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เนาะนะคะ การระคายเคืองก่อน1ชั้นก็คือเป็นเน็ตถุงน่องสีเนื้อแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สวมเน็ตไปได้เลยค่ะ แบบนี้ เพื่อที่จะเก็บผมจริงเราก่อนนะคะ มันจะได้ไม่แลบระหว่างการที่เราใส่วิกผมนะคะ เพิ่มความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ป้องกันการหลุดของวิกผมด้วยนะคะให้เห็นลายผมนิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็เราก็มาติดกิ๊บดำนะคะ เพื่อให้เน็ตไม่เคลื่อนนะคะ แบบนี้ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ นะคะ เสร็จปุ๊บหน้าตาก็จะเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ นี่เลย นะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูนะคะ ช่องปรับความกระชับด้านหลังว่าเกี่ยวหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันหลวมไปแน่นไปสามารถปรับตามช่องนี้ได้เลยนะคะ ให้กระชับกับศีรษะเรามากที่สุดนะคะ แล้วเราก็มาจับจอนวิกด้านข้างปรับให้ตรงกับจอนเรานะคะ สวมไปได้เลย นะคะ แล้วเราก็ไล่ระดับไปค่ะ ให้ครอบท้ายทอยเลยนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วเราค่อยมาปรับความสั้นยาวของนี่นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังของเรานะคะ ให้พอดีนะคะ กับขอบไหล่ผมของเราที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราหวีจัดทรงนิดนึงนะคะ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะไปย้อมทำสีเพิ่มเติม drop ให้สีอ่อนลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เข้มขึ้นก็ได้นะคะ แต่สีที่บีนำมารีวิวมันก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ ในกล้องอาจจะดูเข้มๆนิดนึงแต่ว่าของจริงจะดูเป็นสีธรรมชาติเนาะเหมือนสีผมบีเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบผมร่อนๆนะคะ เราสามารถไปม้วนลอนได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถไป ดัดน้ำยาได้นะคะ ให้อยู่ทรงแบบเคอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวบีจะมาลองหนีบให้ดูนะคะ ให้เข้ารูปเนาะ นะคะ แบบนี้เลย สามารถไป mix and match กับสไตล์ที่เราชอบได้นะคะทุกคน บางคนชอบแบบเคอร์เบาๆนะคะ ก็จะสวยเช่นกัน แล้วก็ทำทรงง่ายมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นปลายซอยสไลด์ พอทำทรงปุ๊บมันก็จะอยู่ทรงเลยนะคะ อันนี้แค่หนีบมันก็จะเข้ารูปแบบนี้เลยเห็นไหม นี่สวยมาก ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองทัดหูเบาๆ เก๋ๆ เนียนมากนะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ความยาวของผม นะคะ แบบนี้เลย นะคะ สามารถรวบได้นะคะ รวบต่ำๆได้ ถักเปียเบาๆนะคะ มิกได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะใส่หมวกติดกิฟอะไรอย่างเงี้ย เอาไป mix and match กับชีวิตเราได้ปกติเลยนะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งชื่อรุ่นสินค้านะคะ แล้วก็แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยว่ายังมีสินค้าตัวนี้ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากดูวิดีโอใหม่ๆของ IAMWIGS นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็จะมีอัปเดตวิดีโอใหม่ๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ B และ IAMWIGS นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ